มีแต่แซ่บอีกเด้อ
กรอบเถอะ
พี่น้องยาวหลานเลย
อืม ยาวเป็นยาวพี่น้อง
อืมอืม
อืม
อืมกรอบเลย
อืม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มาครับยายหลอนที่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูแซ่บๆมื้อนี้เอาตำงูเขียวมาสู่ยายหลอนกินพี่น้อง
เอ้า
เคยกินบ่แม่
เอางูเขียวมาเสียคือว่าเป็นตาย่านใช่ไหม
<laughs> ได้มาแล้วพี่น้องนี่งูเขียวพี่น้องอู้ยคือตัวยาวแต่บัดนี้
เอา อุ้ยใส่ละหัวมัน
<laughs> ตำกุ้งสดตำงูเขียวกุ้งสดพี่น้องนี่กุ้งสดตัวใหญ่เด่งๆเลยเอาแม่กินเลยดีกว่าขนมจีนก็มี
เออ
ผักบุ้ง
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้
กินเลยแม่
หาหัวมันก็บ่เห็นงูเขียวก็ได้
งูเขียวติ
เออ
เขาทาว่างูเขียวกับงูเขียวน้ำเขาแหละ
เออ
ครั้งแรกก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อบ่เคยกินจักเทื่อ
เบิ่งลองเบิ่งซะนะ
มีพี่น้องเพิ่นเพิ่นแนะนำมาว่าเอางูเขียวมากินดูเพิ่นว่าอ้าวกัดเลยบ่ต้องบ่ต้องอะไรเออ
ว้าย โอ้โหโห
เออ อืมเป็นจังได๋
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บอีกเด้อ
กรอบเถอะ
พี่น้องยาวหลานเลย
อืม ยาวเป็นยาวพี่น้อง
อืม
อืม
อืมกรอบเลย อืม ได้ แซ่บบ่ อืมกรอบเลย
อืม งามเออเว้ย
กุ้ง อันนี้แม่นะ ไม่กุ้งนั่นเนาะ กุ้งสุกก็มี ลวกให้ได้อยู่ อืม กรอบขึ้นมาตัวละ
หอมขนาดเลยก่อนนะ
ม่วนเลยตัวอืมมัน กุ้งช่ายมันนะพี่น้องกุ้งช่ายมันนะ
อืม
อืม
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
สุดยอดว่ามันใบอ่อนเลย
แต่ว่า รสชาติมันหอมพี่น้องตอนนั้นมาที่แล้ว แช่น้ำอยู่ประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมง <laughs> ก่อนมันจะฟูขึ้น อืม อืม น้ำนัวฮะ อืม
ลงอยู่รวยว่ามันตำบักหุ่งเว้ย ไปหลับไปหำ
อืม ไม่ครับ
น้ำขาดปั๊บๆนะ
อืม กรอบดีพี่น้อง กรอบกรอบเลย รสชาติมันออกเป็น กับบนัวนะมันจืดๆจังเลย รสชาติมัน
จังว่า ตอบวันไหน
อืม กำลังฮิต อันนี้ก็เจ้ากินไปน้องอยากลองเบิ่ง
บ่ให้เขาตัวได้แม่นบ่
อืม แซ่บดีอยู่ งูเขียวหรือวะ <laughs>
ถามหาหัวมันก็มีผู้ตอบเว้ย
มันก็ได้ผ้าบางูเขียว
อืม
อืม อืม ถูก กรอบดีอยู่ อืม วัน เผ็ดขนาดฮะ โอ้ อืมหวาน
อืม มาแตกออก เฮ็ดหลาย เจ้าของเฮ็ดเจ้าของมาเนี่ย
เผ็ดอีหลีเด้อ
ไม่ไปใส่หรอก
หึ โอ้ โห
บอก แล้วว่าไม่เสีย เอาเฮ็ด
อืมมันหลายหลาย กรอบดีเนาะ
อืม
แซ่บดีพี่น้อง ไปตามมาตำอยู่ ครั้งแรกครับ
โย่เว้ย คือบ่ได้
ต้องลองพี่น้องเอามาลองมันเลยครับเด้อ ผู้ใดบ่เคยลองก็ลองมาลองเบิ่งงูเขียว หรือว่าอหย่างเนาะก้งช่ายมันว่า มันเป็นงูของประเทศจีน กำลังฮิตครับ ใน TikTok กำลังมาแรง อื้อหือ กรอบโพนบายอยู่ อืม แต่ว่าเผ็ดแห้ง <laughs> อืม โอ้ เนี่ย
อืม เผ็ดเผ็ด
อืม เผ็ดเลยครับ โอ้
อันนี้ก็ได้ เหนื่อย ตกลงน้ำก่อน
อืม
อืมเฮียหลุดมือ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อเบิ่นพี่น้องวะแซ่บหลาย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ลองเบิ่งครับ แซ่บดี
แต่หนาว
อืม อืม หวานโอ้ อืม
เราก็บ่ได้พี่น้องเผ็ดหลาย
เผ็ดอีหลี แห้งแซ่บแห้งเผ็ด ได้กินเผ็ดหลายเด้อพี่น้องวะ จนสิอิ่มนะจนเบิดแล้วว่าซั่น <laughs> กรอบดีหน่อยพี่น้อง โอ้
เฮ้ยเผ็ด
เผ็ดพี่น้อง ได้อิ่มหรือเปล่า
โอ้ยบ่เห็นเผ็ด <laughs> น้ำตาแตกพี่น้อง เจ้าของเฮ็ดเจ้าของ
เนื้อกุ้งนี่นะ
เอาแม่คนละตัวดิ
อืม
แซ่บกุ้งกับหวานขนาด อันนี้พ่อผ้าเผ็ด
งูเขียว งูเจาะ บักพริกหมดเนาะ อืม กรอบเลยนะ อืม โว้ ทั้งเสียบทั้งเผ็ดพี่น้อง อือ แซ่บเขาเด้อพี่น้องเด้อ ตำ งูเขียวกุ้งสด แซ่บของแท้เลย นอนเผ็ดแห้ง เอาคลิปนี้เอาซ้ำเลยพี่น้องค่ะถ้าคลิปสุภาพก็ขอตัวเข้าไปพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ตอนนี้ลิ้นพันกันในพี่น้องเผ็ดแห้ง แซ่บของแท้เด้อ เอาคลิปนี้มุ้ยังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ